สวัสดีทุกคน ช่วงนี้ก็ใกล้การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ในขณะที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องครบครันนะครับ ซึ่งก็ประกาศรายชื่อ สิบสี่ สาว ที่จะเดินทางไปแข่งสนามแรกที่ประเทศบราซิล เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทุกคนก็ทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าในแคมป์ฝึกซ้อมเนี่ยจะมีชาวญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าคุณชินโยจิดะเป็นนักสถิตินะครับกับสโมสรคุเรเบะซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นจิตอาสานะมาช่วยทีมชาติไทยในหลาย ๆ อย่างนะครับผมมาด้วยใจอย่างแท้จริง ล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์ซึ้ง ๆ ถึงทีมชาติไทย โอ้โห อ่านไปคือแบบ ว้าว โดยคุณชินโยจิดะนะครับได้อัพรูปลงใน Instagram แล้วก็มีข้อความน่าประทับใจนะครับ บอกว่า everything is great about Thai แปลว่าทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยคือความดีงามหมดเลย อันนี้แอดมินแปลตามความเข้าใจนะครับ ใครแปลอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาด้วย งานนี้นะครับก็จะมีนักกีฬาเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณชินโยจิดะกันมากมายเลยทีเดียว ปออานบก็มาด้วยนะครับ โมเมธนชาก็มาคอมเมนต์เช่นเดียวกัน คิดว่าคุณชินโยจิดะก็คงจะทราบนะครับว่าทีมไทยเนี่ยมีเป้าหมายในการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ นี้จะต้องทำลำดับโลกให้ติดท็อป สิบ ให้ได้ เพื่อมีสิทธิ์คว้าตั๋วไปแข่งโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสนั่นเอง โอ้โห ความตั้งอกตั้งใจ ความเสียสละของเขานะครับ ความมาช่วยเฉยๆเนี่ยของคุณชินโยจิดะ ก็จะเป็นที่ประทับใจให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวไทยอย่างแน่นอนครับ นี่คือข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับนำมาเล่านำมาแชร์นำมาฝาก มีอีกเล่าอีกไว้เจอกันคลิปหน้าครับ